นึ่งข้าวแล้วก็จะ ต้มข้าวให้หมานำ ข้าวเหนียวเมื่อวานจะเอามาอุ่น อุ่นใส่ข้าวนึ่งมื้อนี้ เมื่อวานฝนตกบักแฮงค่ะน้ำ ไหลเข้ามาแต่นี่ ฝนสาดมาทางนี้เนาะแล้วก็ หลังคาหม้องนี้มันสูงมันสูงแฮงแล้วบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดไอ้ซักลงไปจั่งซั้นเนาะฝนสาดลมแฮงนะตรงนี้เปียกหมดเลยนะจ๊ะ เปียกหมดตรงนี้เป็นจื้นจื้ออยู่เลยเนี่ย <laughs> เออเป็นตุ่มนะเนี่ยเวลาย่างก็ต้องแบบค่อยๆเดี๋ยวมันจะลื่น เดี๋ยวมันจะลื่นนะคะ อืม ใส่ล่ะอะโวคาโดเดี๋ยวเดี๋ยว อะโวคาโดอยู่ไหน วันนี้เรามีอะโวคาโดด้วย น้องไหมาเมื่อวานนี่แต่ว่าเบิ่งแล้ว น่าจะแบบ น่าจะไป <laughs> น่าจะเน่าหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวต้องเบิ่งก่อน ชงอันนี้ก่อนชงถั่วห้าสีก่อนนะ สองซองสองซอง มื้อนี้มีแนวกินกับได้มื้อนี้มื้อนี้ได้อะโวคาอะโวคาโดมา แต่บ่รู้ว่ามันจะเน่าบ่เด้อ เดี๋ยวชงอันนี้ก่อน ชงถั่วห้าสีก่อนเนาะ ช่วงที่รอหม้อข้าวสุกเนี่ยก็จะเป็นกิจวัตรที่ป้าแตง เฮ็ดทุกเช้าเด้อค่ะทำทุกเช้าเนาะ ก็ค้างหม้อข้าว กับต้มข้าวให้หมานำนะพร้อมๆกันเนาะมันจะได้สุกพร้อมกันเนาะ เพราะว่ามีสองเตาเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะ มาชงถั่วห้าสี กินก่อน นี่ ใส่น้ำไปจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะแล้วก็ ค่อยเติมเพิ่มเด้อ แต่แต่จะใส่น้ำประมาณเกือบเต็มแก้วอะค่ะเพราะว่าอันยามมื้อเช้านี่จะกินน้ำ น้ำอุ่น ออกร้อนๆหลายแหน่จักหน่อย เดี๋ยวมาเบิ่งอะโวคาโดเป็นจั่งใด น้องว่าบ่แม่นบ่แม่นอันบ่แม่นทางเพิ่นว่าซั่นซื้อมาแล้วเด้ ก็บ่กิน เขาบอกไม่ใช่ทางเขา ก็เลยเอามาให้เอื้อย บ่แม่นมันเน่าแล้วติหึ โอ้ ฮะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวชิมก่อนนะ อืม อืม อร่อย อุ๊ย บ่เน่าบ่เน่าแต่ว่าช่วงนี้ป้าแตงจะบ่กินเด้อบ่เน่าแต่ว่าซ้ำ <laughs> อืม มีอยู่ต้นหนึ่งป้าแตงปลูกไว้ ตั้งแต่ตั้งแต่ กลับมาตะระยองใหม่ๆ เอ่อ ปลูกไว้ หาหกปีแล้ว สงสัยสิเป็นพันธุ์ดูไบหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะพันธุ์ดูไบมีแต่ใบ บ่มีหมากจักเทื่อ อืม อร่อยอยู่เนาะ อืม ปลูกไว้ เขาบอกว่า <laughs> ปลูกประมาณห้าปีเนาะห้าปีก็จะได้กินกินหมากมันจังซี่แหม อันนี้เขาปีที่หกละปีที่เจ็ดละ ใบนี่งามแฮง นะ อืมอะโวคาโดก็ย้อนว่าเจ้าของมักกินเนาะ ถ้ามักกินอีหยังก็จะหามาเพาะ อืมบ่แม่น บ่แม่นหามาเพาะ หามากินอย่างเช่นเนี่ยค่ะ สมมุติมีในมันแบบนี้เนาะ เดี๋ยวป้าแตงจะเอาไปเพาะได้เนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่าเพาะแบบใด <laughs> แต่ว่าเช้านี้ขอกินก่อนป้าแตงก็จะเอาไปเพาะไม่ว่าจะเป็นหมากทุเรียนเอ่ย หมากเงาะเอ่ยหมากลำไยเอ่ยแต่ว่าหมากเงาะเนี่ย เกิดแล้วนะ แต่ว่าบ่ได้เอาไปลงถุงกะ หายสลายหายหมดนะ ทุเรียนก็ยังที่เห็นเพื่อนๆอาจจะเห็นเนาะอยู่ในคลิปในอย่างแน่กะมีอยู่นะบ่ทันได้แยกใส่ถุงเด้ จังอะโวคาโดหน่วยนี้เดี๋ยวป้าแตงก็จะเพาะอีก ใส่เวลาเพาะเนี่ยหลายเดือนนะคะกว่าหากเพิ่นอีหยังเพิ่นจะออกมาเนาะ ใช้เวลานานอยู่ นะคะ อย่างอย่างต้นที่ปลูกไว้นี่ก็ประมาณจัก ห้าหกปีขึ้นหลังเนาะได้มาแตะระยองอ่ะเพาะตั้งแต่อยู่ระยองหุ่นเดียเพาะเม็ดมาตั้งแต่อยู่ระยอง อืมแล้วก็มาปลูก หลายต้น บ่ยั่งแต่ว่าต้นเนี่ยยั่งแล้วก็บ่ทันได้เห็นหมาก บ่ทันได้เม็ดเป็นหมากให้เฮาเบิ่งอยู่ ก็รอต่อไปเนาะ อย่างที่แบกเอ้ยอย่างที่แบกก็สั่นอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะป้าแตงเป็นคนชอบต้นไม้เนาะมักปลูกกกไม้นะคะ อืมอืม อย่าอ่านบ่ทันได้ลงมาอยู่ อันนี้ก็จะเป็นกิจวัตรยามมื้อเช้าเด้อค่ะ อืม ช่วงที่รอให้หม้อข้าวสุก ก็จะมาหาอิหยังกินแบบนี้ก่อน วันนี้โชคดีได้อะโวคาโดด้วย <laughs> อันนี้ลุงอันกับลงมาพอดีป้าแตงก็กินหมดแล้ว กินหมดครึ่งลูก เหลืออันนี้ไว้ให้ไอ้นะลุงอันก็จะกินสองซองคือกันนะจ๊ะก็พอดีข้าวน่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวเบิ่งข้าวกัน อืมข้าวสุกแล้ว แล้วก็มาเบิ่งข้างๆนี่ พี่นวลทำไมจมูกหนูเป็นแบบนั้น มายามใดก็มาดูตลอดนี่เบิ่งดูดังไปแล้ว <laughs>